สวัสดีครับผมในคลิปนี้ผมจะมาพาเพื่อนๆมาติดตั้ง Discord ลงบนคอมของเพื่อนๆกันนะครับเอาไว้พูดคุยเวลาเราจอยห้องเล่นเกมกับเพื่อนๆนะครับที่สำคัญคือมันฟรีด้วย ก็ทำตามนี้ได้เลย อย่างแรกนะให้เพื่อนๆเข้ามาที่เว็บ discord.com ก่อนนะครับนี่ตรงนี้นะผมจะเอาลิงก์นี้แปะไว้ที่ทางด้านใต้คลิปเนี่ยเพื่อนๆก็เลื่อนลงไปแล้วก็กดเข้ามาได้เลย จากนั้นให้เพื่อนๆกดไปที่ปุ่ม Download for Windows นะครับตรงนี้นะครับตรงที่ลูกศรชี้ให้กดลงไป1ที แล้วก็รอจนกว่าเขาดาวน์โหลดเสร็จนะครับ แล้วเราก็เปิดไฟล์ Discord ขึ้นมาติดตั้งได้เลย ตรงนี้เราก็รอเขาติดตั้งแล้วก็ดาวน์โหลดอัปเดตให้เรียบร้อยนะผมแนะนำว่าขั้นตอนนี้เนี่ยต้องมีอินเทอร์เน็ตนะครับเพราะว่าเขาจะอัปเดตตัว Discord ตัวโปรแกรมด้วย เมื่อ Discord พร้อมใช้งานนะครับเขาก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะแล้วก็บนหน้าจอของเพื่อนๆเนี่ยจะมีไอคอนแอป Discord นะครับหรือว่าโปรแกรม Discord เนี่ยขึ้นมาด้วยนะครับครั้งต่อไปเนี่ยเวลาเราจะเปิด Discord ขึ้นมาเนี่ยก็ให้เพื่อนๆดับเบิลคลิกที่ไอคอนโปรแกรมตรงนี้ได้เลย และตรงนี้ให้เพื่อนๆล็อกอินเข้าไปให้เรียบร้อยนะครับ เพียงเท่านี้เราก็ได้โปรแกรม Discord ติดตั้งลงบนคอมของเรานะครับเอาไว้คุยเล่นกับเพื่อนๆเรียบร้อยแล้วนั่นเอง สำหรับวิธีการใช้งานเพิ่มเติมนะครับเพื่อนๆสามารถดูได้ที่มุมขวามือตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ก่อนปิดคลิปถ้าใครชอบคลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็รบกวน Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ